ครับ สวัสดีครับ Panumasครับ XCMG by China Machine ครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสเปคหลักๆของรถยกตู้เปล่า ของแบรนด์ XCMG นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่อุปกรณ์มันยังมาไม่ครบ เพราะว่าเวลาขนส่งมันต้องถอดออก ไม่งั้นมันจะเกะกะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น เอ็ก ซี เอช เก้าศูนย์เจ็ด เค นะครับ สามารถยกตู้เปล่าได้ทั้งตู้สั้นตู้ยาว หก ฟุต สิบสอง ฟุตนะครับ มาใหม่ มาใหม่เลยนะครับผม สเปคก็วางตู้ได้ แปด ชั้นนะครับ ถ้าเป็นหัวจับแบบเดี่ยว แต่ว่าถ้าเป็น double เนี่ย ก็จะเป็น เก้า ตู้นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง Volvo นะครับ ส่วนเพลาเนี่ย เพลาเนี่ยก็จะเป็นของ Chrysler แล้วระบบส่งกำลังเนี่ยก็จะเป็นของเครื่องยนต์จะเป็น Cummins นะครับ อ่า ตัวนี้ สเปคหลักๆ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม หัวจับเนี่ยก็มีเลือกได้ระหว่าง XCMG กับ กับโบมานะครับ ตัวนี้ ส่วนยางนี่ก็จะเป็นยางขนาดขอบยี่สิบห้านะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ จะเข้ามาพร้อมกับตัวยกตู้หนัก ตัวนู้น สี่สิบห้า ตัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ สอบถามรายละเอียดก็สอบถามได้เลยนะครับที่ Panumas นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า ขอบคุณครับ